สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษกันต่อ ประโยคที่เจอบ่อยในชีวิตประจำวัน พร้อมคำอ่านและคำแปล เราจะได้ฝึกแล้วก็นำไปพูดได้เลยนะครับ ส่วนประโยคจะมีอะไรบ้างเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ Good luck. Good luck. Good luck. โชคดีนะ Long time no see. Long time no see. Long time no see. ไม่ได้เจอกันนานเลย We just arrived here. We just arrived here. We just arrived here. เราเพิ่งมาถึง นานมาแล้วเนอะ It's been a while. It's been a while. It's been a while. นานมาแล้ว เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา How have you been? How have you been? How have you been? เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา ชีวิตเป็นไงบ้าง How's life? How's life? How's life? ทุกอย่างเป็นไงบ้าง How is everything? How is everything? How is everything? ทุกอย่างเป็นไงบ้าง ไปกินกาแฟกันเถอะ Let's go for a coffee. Let's go for a coffee. Let's go for a coffee. ไปกินกาแฟกันเถอะ มันถึงเวลาแล้ว It's time. It's time. มันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาต้องไปแล้ว It's time to go. It's time to go. It's time to go. ถึงเวลาต้องไปแล้ว เราจะไปไหนกันหรอ Where are we going? Where are we going? Where are we going? เราจะไปไหนกันหรอ เราต้องไปกันได้แล้ว We need to get going. We need to get going. We need to get going. เราต้องไปกันได้แล้ว ขึ้นรถมานะครับ ก็คือเข้าไปในรถนะครับ Get in the car. Get in the car. Get in the car. ขึ้นรถมา ไปกันเลย Let's go. Let's go. Let's go. ไปกันเลย ไม่เสมอ Not always. Not always. Not always. ไม่เสมอ คุณกำลังไปไหน พูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Where are you going? Where are you going? Where are you going? คุณกำลังจะไปไหนนั่นเองนะครับ I'm going shopping. I'm going shopping. I'm going shopping. ฉันจะไปช้อปปิ้ง Let's go together. Let's go together. Let's go together. ไปด้วยกันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นที่สนามบินนั่นเองนะครับ What time is your flight? What time is your flight? Flight คุณเนี่ยบินกี่โมง Let's wait at the gate. Let's wait at the gate. Let's wait at the gate. ไปรอที่เกตกันนะครับ ก็คือไปรอที่ประตูที่จะขึ้นเครื่องนั่นเองนะครับ ท่องเที่ยวปลอดภัยนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ safe travels. Safe travels. Safe travels. ท่องเที่ยวปลอดภัย ต่อไปนะครับ บินปลอดภัยนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยคยาวนิดนึงนะครับ Have a safe flight. Have a safe flight. Have a safe flight. เดินทางปลอดภัย ประโยคนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ Have a safe journey. Have a safe journey. Have a safe journey. เดินทางปลอดภัย ค่อนข้างแพงนะ It's quite expensive. ค่อนข้างแพงนะ มันไม่แพงเลย It's not expensive. It's not expensive. It's not expensive. มันไม่แพงเลย ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ประโยคนี้ก็ได้นะครับ I want you to have it all. I want you to have it all. I want you to have it all. ขอให้ประสบความสำเร็จ ไม่ต้องห่วงฉันเลี้ยงเองนะครับ ภาษาอังกฤษคือ Don't worry, it's my treat. Don't worry, it's my treat. Don't worry, it's my treat. อยากกินเผ็ดนะครับ I want some spicy food. I want some spicy food. I want some spicy food. อยากกินเผ็ด ดีเลยจะไปกินที่ไหนกัน That's great. Where are we going? That's great. Where are we going? That's great. Where are we going? ดีเลย จะไปกินที่ไหนกัน สนุกมากเลย It was fun. It was fun. It was fun. ภาษาอังกฤษง่ายๆก็คือ I can't go today. I can't go today. I can't go today. วันนี้ฉันไปไม่ได้ คุณต้องการเที่ยวเดียวหรือไปกลับนะครับ ในกรณีที่ถามซื้อบัตรซื้อตั๋วเครื่องบินเอ่ยนะครับ ถ้าเราจะถามแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษพูดเป็น Would you like one way or round trip? Would you like one way or round trip? Would you like one way or round trip? คุณต้องการเที่ยวเดียวหรือไปกลับนะครับ I'm gonna miss you so much. I'm gonna miss you so much. I'm gonna miss you so much. ฉันต้องคิดถึงเธอมากแน่ๆ อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่ง่ายๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ See you again. See you again. ต่อไปเราต้องจองไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจองห้องหรือว่าจองโรงแรมต่างๆนะครับ หรือว่าจองอย่างอื่น ถ้าเราจะถามว่าเราต้องจองไหม เราก็สามารถพูดได้ว่า Do we need to make a reservation? Do we need to make a reservation? Do we need to make a reservation? เราต้องจองไหม ต่อไป ไม่เราไม่ต้องจอง ก็คือ No, we don't need to. No, we don't need to. ไม่เราไม่ต้องจอง ก็จะเป็นประโยคถามแล้วก็ตอบทันทีนะครับ คือเราต้องดูบริบทด้วยนะครับ ไปใช้ตลอดไม่ได้นะครับ เราไม่ต้องจองเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นประโยคต่อเนื่องลงมานะครับ ถ้าพูดในบริบทอื่นนะครับ มันก็แปลอีกอย่างหนึ่งนะครับต่อไป ผมยังไม่แน่ใจเลย I'm not sure yet. I'm not sure yet. I'm not sure yet. ผมยังไม่แน่ใจเลย ฉันเลี้ยงเองนะครับ ประโยคนี้ก็ใช้ได้ It's on me. It's on me. It's on me. ฉันเลี้ยงเอง ต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ฉันเลี้ยงเองก็จะเป็น It's my treat. It's my treat. ฉันเลี้ยงเอง คุณมีเงินหรือเปล่า Do you have money? Do you have money? Do you have money? Thanks for the meal. Thanks for the meal. Thanks for the meal. ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ That was a good meal. That was a good meal. That was a good meal. นั่นเป็นมื้อที่อร่อยมาก I would like some water. I would like some water. I would like some water. ขอน้ำเปล่าหน่อยครับ We are here. We are here. เราถึงแล้วก็คือเราอยู่ที่นี่ถึงแล้วประมาณนี้ ต่อไป เดินไปดีไหม Should we walk? Should we walk? Should we walk? เดินไปดีไหม Do you have any plans for today? Do you have any plans for today? มีแผนสำหรับวันนี้ไหม กินอะไรดี กินอะไรดีนั่นเองนะครับ What should we eat? What should we eat? กินอะไรดี ครอบครัวเธอเป็นยังไงบ้าง ถามเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ How's your family? How's your family? ครอบครัวเป็นยังไงบ้างนะครับ How are your parents? How are your parents? How are your parents? พ่อแม่สบายดีไหม พวกเขาสบายดี They are doing well. They are doing well. I'm not sure yet. ผมยังไม่แน่ใจเลย ลูกชายคุณเป็นไงบ้าง How's your son? How's your son? How's your son? ผมโทรหาแม่แป๊บ I'll call my mom. I'll call my mom. I'll call my mom. ผมจะโทรหาแม่นั่นเองนะครับ How do you do? How do you do? How do you do? สวัสดี เป็นประโยคที่พบกันครั้งแรกนะครับ เราสามารถพูดได้เลย เป็นอย่างไรบ้าง How are things? How are things? How are things? ต่อไปเป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะครับ เราสามารถพูดประโยคนี้ก็ได้ How's it going? How's it going? How's it going? คุณเป็นไงบ้าง ช่วงนี้คุณทำอะไรอยู่บ้าง What have you been up to? What have you been up to? What have you been up to? วันหยุดคุณเป็นอย่างไรบ้าง How was your weekend? How was your weekend? How was your weekend?
เป็นไงบ้าง How's everything? How's everything? เราสามารถที่จะพูดได้หลายประโยคเลยทีเดียวนะครับ กลับก่อนนะ ขอให้เป็นวันที่ดี Goodbye. Goodbye. Have a good day. Have a good day. Have a good day. หรือว่า goodbye. Have a nice day. Goodbye. Have a nice day. ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ฉันกลับถึงบ้าน I get home. I get home. I get home. ฉันให้อาหารสุนัข พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ I feed the dog. I feed the dog. I feed the dog. ให้อาหารสุนัข ฉันทำการบ้าน I do my homework. I do my homework. I do my homework. ฉันเล่นอินเทอร์เน็ต I surf the net. I surf the net. ไม่ได้พูดว่า I play I play นะครับ ต้อง surf นั่นเอง ฉันทานอาหารเย็น I have dinner. I have dinner. I have dinner. Have ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามีนะครับ แปลว่ากินนั่นเอง ฉันอาบน้ำ I take a shower. I take a shower. I take a shower. ฉันไปทำงาน I go to work. I go to work. I go to work. ฉันไปทำงานนะครับ ประโยคนี้ก็ง่ายเลย เราพูดได้อยู่แล้ว ต่อไปเจอกันเร็วๆนี้ See you soon. See you soon. See you soon. ตามสบายเลย พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Be my guest. Be my guest. Be my guest. ตามสบายเลย ก็คือทำตัวตามสบาย เดี๋ยวมานะ Be right back. Be right back. Be right back. เดี๋ยวมานะ เอามันกลับมา พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Bring it back. Bring it back. Bring it back.
แค่นี้ก่อนนะ Bye for now. Bye for now. Bye for now. ปิดประตู พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Close the door. Close the door. Close the door นะครับ ถ้าปิดหน้าต่างก็จะเป็น window. Close the window. Close the window นั่นเองนะครับ ปิดหน้าต่าง อันนี้จะเป็น door ก็จะเป็นประตูนั่นเอง มากับฉัน Come with me. Come with me. Come with me. ทำให้ดีที่สุด Do your best. Do your best. อย่าทำ Don't do it. Don't do it. Don't do it. อย่ายอมแพ้ Don't give up. Don't give up. Don't give up. ลืมมันไปซะ Get over it. Get over it. Get over it. ดีสำหรับคุณ Good for you. Good for you. Good for you. ดีที่ได้รู้ Good to know. Good to know. Good to know. แล้วคุณล่ะ How about you? How about you? How about you? ฉันอธิบายได้ I can explain. I can explain. I can explain. ฉันไม่ดื่ม I don't drink. I don't drink. I don't drink. ฉันรู้สึกแย่มาก I feel terrible. I feel terrible. ฉันเดาว่านะ I guess so. I guess so. พยายามต่อไปนะ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Keep it up. Keep it up. Keep it up. พยายามต่อไปนะ เยี่ยมไปเลย Well done. Well done. Well done. ฉันหวังว่าไม่นะ I hope not. I hope not. I hope not. ฉันว่าแล้วเชียว I knew it. I knew it. I knew it. ฉันยังไม่พร้อม I'm not ready. I'm not ready. I'm not ready. มันไกลไหม Is it far? Is it far? Is it far? มันไม่สำคัญ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter นะครับ doesn't ย่อมาจาก does not นะครับ matter หรือ matter ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราฝึกสำเนียงไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น matter matter ก็ได้ ต่อไปมันหอมดีนะ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ It smells good. It smells good. It smells good. แค่นิดหน่อยนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ just a little. Just a little. Just a little. ทันเวลาพอดี พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ just in time. Just in time. Just in time. ติดต่อกันไว้นะ Keep in touch. Keep in touch. Keep in touch. ติดต่อกันไว้นะ ก็คือติดต่อกันไว้นะครับ อย่ามายุ่งกับฉัน Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. ปล่อยฉันอยู่คนเดียวนั่นเอง ปล่อยฉันไปเถอะ Let me go. Let me go. Let me go. ถ้า let her go ปล่อยเธอไปเถอะ บอกให้ฉันรู้ด้วย Let me know. Let me know. Let me know. ให้ฉันดูหน่อย Let me see. Let me see. Let me see.
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ No big deal. No big deal. ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่มีใครรู้หรอก No one knows. No one knows. No one knows. เขาเห็นแก่ตัวมาก He's so selfish. He's so selfish. Selfish ก็คือเห็นแก่ตัวนะครับ ไม่ได้แปลว่าปลาแต่อย่างใด แปลว่าเห็นแก่ตัว You are selfish. คุณเห็นแก่ตัว He is selfish. เขาเห็นแก่ตัวนะครับ ใครบอกคุณ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Who told you? Who told you? Who told you? ฉันไม่รู้สึกอะไร I feel nothing. I feel nothing. I feel nothing. เขาดูเหมือนโกรธนะ He seems angry. He seems angry. He seems angry. Seems เติม s เพราะว่า he เป็นคนเดียวนะครับ เป็นเอกพจน์ ดังนั้นกริยาเติม s นั่นเอง คุณดูเหมือนโกรธนะนะครับ ก็จะเป็น you seem angry. You seem angry. คุณดูเหมือนโกรธนะ seem ในที่นี้ไม่ต้องเติม s เพราะว่า you เป็นพหูพจน์ ฉันรู้สึกแย่ ภาษาอังกฤษคือ I feel bad. I feel bad. I feel bad. ฉันดีใจมาก I'm so glad. I'm so glad. I'm so glad. ฉันกำลังมีความรัก พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ I'm in love. I'm in love. I'm in love. โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษ เราจะได้จำประโยคได้ แล้วก็นำประโยคเหล่านี้ไปฝึกพูดได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ใครชอบก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียว เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ